สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แนวทางการวิเคราะห์กราฟในรูปแบบของระบบเทรดโจรสลัดครับ อันจะมีแนวรับแนวต้าน PA นะครับ แล้วก็ indicator นะประกอบด้วยวัฏจักรของกราฟหรืออะไรต่างๆ นานาความสัมพันธ์ของ Time Frame ครับ มาช่วยประกอบในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับผม ลำดับแรกเลยเรามาดูทิศทางของ Time Frame Day กันก่อนนะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้เนาะ นะ ก็กราฟลงมานะครับ ทีนี้ <coughs> เราเนี่ย ต้องหาแนวรับครับนะต้องหาแนวรับ แนวรับเดิมเนี่ยที่เขามาถึงเนี่ย ตรงเนี้ยบริเวณราคา 1733 1732 เนี่ย ตรงเนี้ยถือว่าเป็นแนวรับแนวรับหนึ่งเลยนะ ลองนับดูซิเมื่อวานถ้าเกิดว่าเราได้ออเดอร์ sell จากบริเวณปลายยอดแท่งสีเขียวลงมาหาแนวรับเส้นสีแดง 1733 ตรงนี้ เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 16,000 จุดครับ ซึ่งก็ มากพอสมควรสำหรับการ ทำกำไร นะ วันนี้ครับนะจุดเข้าออเดอร์ของ Time Frame Day ตั้งแต่เช้าเลย 1743 ครับนะนี่คือแนวต้านของ Time Frame H4 ครับ ซึ่ง ผมดูกราฟมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะว่าเดี๋ยวรอกราฟไปแตะ1743 ก่อนนะครับ แล้วค่อย sell เนาะแต่ว่าตื่นไม่ทันนะครับ ไม่ได้ sell ไม่ได้ออเดอร์แล้วก็ <coughs> ไม่ได้ตั้งแผนไว้ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพิจารณาดูกันครับว่าราคา 1733 เนี่ยวันนี้จะสามารถลงได้ไหม โอเคแหละกราฟมีแนวโน้มที่จะลงนะครับ การเทรดขา sell นะก็ถือว่ามีโอกาสกำไรมากกว่าขา buy นะครับ ถ้ากราฟนะสามารถร่วงลงมานะครับ ต่ำกว่า 1733 ได้ เราจะเจอแนวรับ 1727 นะครับ แล้วก็ แนวรับอีกหนึ่งแนวรับก็คือประมาณราคา 1717 ครับ นะเอาประมาณนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดู Time Frame H4 กัน นะครับ ในส่วนของ Time Frame H4 นะครับ เราวางแผนแนวรับไว้แล้วนะต้องรอกราฟเนี่ยนะ ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรยืนต่ำกว่าราคา 1733 จะดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืนต่ำกว่าราคา 1733 ได้นะ กราฟจะมีการพักตัวนะครับ ขึ้นไป test ราคา 1743 อีกครั้งหนึ่ง หรือนะอาจจะมากกว่านั้นนะครับ เป็นราคาประมาณ 1748 หรือ 50 อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับจาก Time Frame H4 ที่จบลงครับนะแล้วมีการลงมาทดสอบแนวรับเลย บ่งบอกว่านะ กราฟนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะประมาณ 1743 อีกรอบ นั่นหมายความว่าตรงนี้นะครับคือกรอบอะไรครับ กรอบ sideway ของ H4 อะไรอ่ะกราฟนะ พอเวลาจะวิ่งวิ่งตอนฉันเผลอนะ ไม่ได้ออเดอร์ แต่พอเวลาฉันจะเข้าออเดอร์ปุ๊บแม่งดัน sideway นะ ส่วนมากกราฟนะกราฟนะครับที่เราเห็นได้ชัดมากที่สุดคือกราฟ sideway เมื่อเราหากราฟ sideway เจอเราจะเจอจุดเข้าออเดอร์ครับ นี่คือเทคนิคในระบบเทรดโจรสลัดนะครับ ต่อไปเราจะดูกันที่ time frame H1 ครับ เรารู้ว่า H4 นะอยู่ในกรอบ sideway ถ้าหลุดลงมานะฮะเนี่ยเดี๋ยวสรุปให้ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยคือ <coughs> เจอกันแนวรับด้านล่างนะ แล้วก็ถ้าไม่สามารถหลุดได้ครับ กราฟจะ sideway อยู่ในกรอบนะ ซึ่งหมายความว่าเราเล่น sideway ได้นะครับ ต่อไปไปดูที่ time frame H1 นะ time frame H1 ครับ จากเมื่อเช้านะครับทำราคาต่ำลงมาเรื่อยๆครับ เช่นเดิมครับ แนวรับประมาณราคา 1733 ตรงนี้นะ ขอให้ผ่านนะครับ ขอให้ผ่านแล้วเราจะได้เล่น sell กันต่อนั่นเองนะครับ ในกรณีที่นะกราฟนะครับ จบด้วย แท่งสีแดงๆและจบต่ำกว่านะจบต่ำกว่า เขาเรียกว่าแนวรับนี้นะ เราจะต้องวางแผนการเข้าออเดอร์ใหม่ ถ้ากำหนดให้ราคา 1743 นั้นเป็นแนวต้าน เราจะต้องหาจุดเข้าออเดอร์ครับ ซึ่งเป็นบริเวณ demand ของ time frame H1 นั่นก็คือราคานี้ นะครับ เราใส่เส้นสีฟ้าให้นะ ประมาณราคา 1738 ครับ ซึ่งจะกลายเป็นจุดเข้าออเดอร์นะ ของขา sell นั่นเองนะครับ แล้วเราจะเลือก SL นะครับ ที่ราคา 1743 ครับนะ นี่คือโซนที่เราจะต้องเข้า sell ครับ นี่ ปัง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 38 39 40 41 42 43 5,000 จุดไม่เยอะครับนะ รอเข้าออเดอร์ในจุดที่ดีๆ เราจะได้ทำกำไรกันต่อ นะครับ นี่คือทิศทางของขา sell นะครับ ถามว่าสวน buy ขึ้นไปได้ไหม กลัวไหมอ่ะ เมื่อวานเนี่ย สวน buy ขึ้นไป เอ๊ะกะจะเล่นพักตัวสักหน่อย ปรากฏว่ามันไม่พักแฮะมันพักนี้เดียวเองนะ แล้วมันก็ลากเราลงมาหาแนวรับเลย ปรากฏว่าเราก็เจ็บตัวนะครับ แล้วก็เป็นยังไงฮะ โอ้ลูกนี้ฉันเล่น sell ดีกว่านะครับ นี่คือทิศทางของ time frame นะครับ H1 ครับ เราจะรอ sell นี่ นะ เราจะรอ sell ครับ วันนี้กราฟนะขอให้วิ่งแรงๆนะจ๊ะ ขอให้วิ่งแรงๆเดี๋ยวผมแคปแนวรับแนวต้านให้ครับ ไม่ต้องห่วงนะ เรามากันด้วยอะไรครับ ความรู้นะ เรามากันด้วยความ เขาเรียกว่า มิตรภาพที่ดีนะ พร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวผมแคปให้ไม่ต้องห่วงนะ XAUUSD 23/11/65 Time frame ตึกตึก H1 นะครับ กรอบนี้ใช้ตั้งแต่นะครับเวลา อะไรครับ เวลา 07.00 ถึง 19.00 ครับ หน้ากรอบนี้ใช้เวลานี้ครับผมกด แซดให้แล้วนะครับ เราลืมใส่เครดิตครับห้องเพื่อนเทรดเดอร์ ห้อง โอเคครับใส่เครดิตห้องเพื่อนเทรดเดอร์โจรสลัดละนะ จัดไปนะ โอเคครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยครับเข้ามาทีหลังนะครับ โอ้วันนี้พี่ประภาคบอกว่าวันนี้ข่าวเยอะน่าจะแรงตลาดอเมริกาข่าวเยอะเลยวันนี้ไม่ไปไหนครับปักธงชัยรอ อะไรครับ รอพี่ๆเพื่อนๆเนาะตอนตลาดอเมริกาครับวันนี้ไม่ไปไหนแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะซูมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมด้วยกันตอนเย็นนะวันนี้ผมไม่ไปไหนครับเพราะว่า ผมก็จะตามทุนกับตามกำไรนะกลับคืนมาเหมือนกันนะครับยังไม่ได้เทรดต่อนะ เมื่อวานนี้นะครับมัวแต่ขับรถอยู่นะสวนเทนขึ้นไปนะครับก็ติด SL นะครับ ก็ติด SL เหมือนทุกท่านแหละนะครับ หลายๆท่านก็กำไรด้วยนะยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยอันนี้ก็พูดกันตรงๆเนาะนะครับเวลาเราอยากเล่นแบบท่าเล่นแปลกๆเนี่ยนะมักจะแบบโดนสั่งสอนอยู่เสมอๆเลยนะ มันมีที่ผมบอกใช่ไหมครับว่า เสือตะครุบเหยื่อนะกับเสือนอนกินนะวันนี้เราเป็นเสือนอนกินดีกว่าครับผมรอให้กราฟวิ่งขึ้นมานะเราก็อ้าปากครับ แล้วให้เหยื่อเข้าปากเรานะดีกว่าไปตะครุบมันเหนื่อยนะร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังแล้วก็สามารถฟังย้อนหลังได้ที่ YouTube หรือหน้าเพจร่ำรวยทุกคนทุกท่านตลาดอเมริกาเจอกัน ชักธงลบสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม